Enemy fire! Enemy fire! Alpha team, engage!
โอ้เฮืออะเฮืออะเฮือ
Come in, HQ. We're taking fire at the Two of Hearts.
อะเฮือ
Engaging the enemy.
เราจะไม่
Copy that. Keep an eye out for those powered up
เล่น ละ
มันเกมสงครามชัดๆอะเฮือมี
soldiers.
sniper ด้วย
ไม่เลย
โห
แอบแป๊บ
แม่งตัวอะไรวะนั่น sniper sniper เดี๋ยวจัดการให้
เฮ้ยใครจะยิง
จัดการให้ sniper โอ้ยมีเจ้าอยู่ข้างๆด้วยอ่ะ
Alpha team, come in.
เอ้ยชา
Our units are spread too thin right
ชา
ตัวหักไปแล้ว
now. I'm afraid we can't offer you any assistance.
uppercut แม่งไป มีกล่อง มีตัวนึงเหรอ ตรงนี้มัน หัวแตกเอาสัตว์หัวไม่แตก หัวไม่แตก หัวไม่แตก หัวไม่แตกหัว พอแม่ง เปลือง เอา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 
เอ้า
เออต่อยไปเลยจัดการเลยเจมส์โชว์พาหน่อยเอาเจมส์จะเสียตายนะเจมส์ ฆ่าก็ฆ่าไม่ตาย โหเหนื่อยเลย
ทีเขาว่าเราลบ
มีข้างนอกตัวหนึ่งอ่ะเดี๋ยวไปซุ่มสไนให้
เอาเอาเอา
เอาแปลงร่างด้วยเว้ย
รอเล่นแล้ว
จัดการให้ละ มี RPG ข้างบนตัวหนึ่งเดี๋ยวจัดการให้
โอ้ย
เอาเป็นไรวะเนี่ย
แรงดีจังเลย
ไม่ตายสักทีเว้ยไอตัวนี้อึด
รู้ไปแล้ว มันมีเกาะ
อึดอะ อึดอะ
ต้องต่อยมัน
อึดอะตายละ ปืนกลนี่แม่ง
ไอ้ตัวที่อยู่ข้างบนมันยิงอ่ะ
ไหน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 
ยิงตลอดเลย บนฝั่งนู้นมันยิงกันเนี่ย
จัดการให้
ห้ามยิง
โอ้ย บักอีก อะไรวะ
เหนื่อย
ตายละโอ้โห
โจ
แม่งยังกับเกมสงคราม เฮ้ยเรามีรถถังไม่ต้องกลัว
จะกลับมาเลย
คนนี่แม่งน่ารำคาญเออตายตายแล้วตายละ ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ไอสัตว์หัวแตกแล้วมีจะมีไอ้นี่ไหมเนี่ยนึกว่าจะมีปรสิตโอ้เยอะเยอะเยอะสามตัวข้างหน้าสามตัว
ไหน
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยกระสุนหมดแล้วเนี่ย
อยู่ข้างบน
สหบาทาโทษโทษ กระสุนน้อยเหลือเกิน เราจะ sniper ละ หัวแตก
เจอของแรง
ไม่โดนไหม โคตรเกลียด sniper เลย กล้องเล็งแม่งห่วย ไปไหนต่อเนี่ย
You're sitting ducks out there, Alpha.
รู้นะ
Get inside that building.
เร็วเร็วเร็ว
These the new species HQ was warning us about? Bullets don't even faze them! This ain't our normal class of enemy.
Uppercut แม่ง การให้ด้วยข้างหน้า กระสุนหมดแล้ว
ปรุงยาแป๊บ
กำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
เก็บของเก็บของ
อยู่ไหนเนี่ย
ไปทางไหนวะ
ไปทางโน้นทางโน้นเดี๋ยวขอไอ้นี่ก่อน ขอคราบยาแป๊บ คราบยา โอเคจ้ะ ปะไปทางนี้สิปะ พร้อมยังพร้อมยัง
ไปแล้ว
ตัวอะไรวะนั่น
แหละ
ตัวอะไรวะ หายไววอด ไททันเหรอ
ใช้ถ้ำ โอ้
หายแล้วแม่งโคตรไซไฟเลย โอ้ยมีอะไรหลุดมาด้วย น้ำตาจะไหล โอ้ย
I didn't know they came in extra large.
จะเอาอะไรไป ยิงมันวะเนี่ย
How many new species are there?
ยิงแม่งยิงยิงยิงโอ้โห ไปไหนอะไปไหนอะโอ้ ทางไหนอะมันให้ไปไหนอะ
มัน มัน
ใจทำไงอะทำไงทำอะไรทำอะไรสักอย่างนี่เจมส์อ้าย แม่งมาแล้ว แต่ให้ไปทางไหนเนี่ยมันมีตัวอาอยู่ตรงเนี้ย โอ้โหให้คนระทึกก่อนลงใช่ไหมเนี่ย ต้องวิ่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 ง
POW on our tail. I need the APC firepower now!
วิ่งเจมส์วิ่ง
Removing the barricade now, sir. I'll be there as soon as I can.
มันเดินช้าเปิดเนื้อ
ไอ้ ข้างบนมีอะไรข้างบนมีอะไรไม่ต้องขึ้นแล้ว
ครับไอ้ยิงหนีเดียว
มันเดินช้าจริงหรือเปล่า ไม่น่าจะช้าไอ้ขึ้นบันไดเปล่าวะนั่นไง เอาใน
เดินขึ้นไป
ไปตายเหรอเจมส์ ไททันไททัน นี่แม่ง Attack on Titan ชัดๆ
ไป
ต้องมีคนรอดคนนึงอ่ะ ชิบหายแล้วมัน แม่งบังไอ้สัตว์เอ้ย เกมรอดดิไอ้เหี้ยมีตัวมีลูกกระจอกด้วยอ่ะ ล่วงล่วงล่วง
ไปข้างนอกเลย
ขึ้นไปฟันมันเลยเจมส์ สัตว์
ต้องขอตรงไหน
โอ้ย แม่งเอ้ยจะรอดไหมเนี่ย กระสุนไม่ค่อยจะมีแล้ว ลูกกระจอกลูกกระจอกเดี๋ยวจัดการให้ หัวแตกละ ชิบหายแล้ว ยักษ์ตามมึงแล้วยักษ์ตามกูแล้วยักษ์ตามกูแล้ว เจมส์จัดการเลย
สุดทิ้งหมด
แม่งล่อกูคนเดียวนี่หว่าแม่งล่อกูนี่หว่า มึงล่อกูเหรอ
เราลงมาจากตึกดิ
ติดบั๊กวะ
มาแล้ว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 
ล้มแล้วล้มแล้วล้มยังล้มยัง ล้มยัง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 เย้รถถังมาช่วยแล้วน้ำตาจะไหล
ผมโดน
เออมันตึกกูนี่หว่าไอ้ห่ามันหนีไปซะ หนีเร็วไปเออน่าสงสารแล้ว
อุ้ยอุ้ย ไปแล้ว
เย้รู้สึกมีพลัง
Our route's blocked by a POW.
เอาเฮ้ยมึงให้รถเหยียบทำไมเนี่ยเจม
4.
Those things are enormous! I didn't know POWs could get that big! They're giving them new stuff. They can make any kind of freak show they want.
แต่แม่ง ตัวใหญ่จริงน่ากลัวเหี้ยๆเลย
อืม
อะไรเนี่ย เร็วๆสิครับ
เออรถถังไป ฉันอยากพื้น
They're all over us!
โอ้โหจะวิ่งมาบวกแล้ว อ้าวเฮ้ยแปลงร่างอีกแล้ว
นี่คืออะไรกายล่างกายล่าง
โอ้ยเคยกลัว ยิงแม่งหัวแตกเลย ตายปะวะไม่น่าตายแต่กระทืบซ้ำ มึงไม่ตายเหรอ ไม่ตายเว้ยเฮ้ยไม่ตายอ่ะ กอง ถ้าทางจะเจอไอ้ไททันอีกด้วย
ตัวข้างบนเนี่ย
ข้างบนก็มีข้าง
ยังไม่ตายหนีไป
ลวง ต้องไม่ตายขอหนีกัน
โอ้ยไอ้นี่ก็ ว่าไม่ไอ้นั่นไม่ได้
หัวแตก
หมดยังหมดยัง
ยังเหลือ3ตัว มันกล้องมันมองไม่เห็นนะโอเค หัวแตกตัวที่2เหลือตัวหนึ่ง หมดแล้วมั้งหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไหนวะ
I'll use the APC to get through that fence.
เร็วเร็วเร็วข้างบน
ว้า
มีอีก หายละ
Think I hit an anti-tank mine. The APC's busted.
อะไรวะเนี่ย sniper เหรอ เดี๋ยววะ กูเพิ่งรู้ว่าซอมบี้ใช้ sniper ได้ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนอีกจัดการนี่เจม โอ้โหมีข้างนอกมีรถถังด้วยอ่ะสุดโค้นี่
รถถังบกไททันอุ้ยสไน
อุ้ย
อยู่ไหนวะ
ชิบหายแล้วแลกกับ snipe อยู่
ไปไหน
ตายแล้วตายแล้ว
เห็นแต่แสง มุดท่อ
อยู่ไหนเนี่ย snipe สาดแฝงไล่อีกแล้ว เราไม่ยอมนะโอ้โหมีรถกำลังเสริมเลยแม่งเอ้ยตอนนี้กัน ไอสัตว์ไม่ได้เอ้ยกูจะโอเวอร์
โอ้ยแผลอะไรนี่ ผีเสื้อเยอะ
จะไปกูเหรอ โอ้หนีก่อน
เยอะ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 
เจมมึงอยู่ไหนเนี่ยมึงไปอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในตึก
โอ้ยเกาะหนาด้วยสัตว์
อยู่ในตึกอยู่ในตึก
แมงวิ่งไล่
เจ็ด
ชิบหายแล้วเจมมึงออกมาจากตึกมาช่วยกูก่อน แม่ง กระสุนหมดละวิ่งเข้าไปบวกแม่ง มีคอมโบสุดยอดอ่ะอียา
นะ
หายแล้ว เลือดจะหมดแล้วเลือดจะหมดแล้ว เหลือ3หลอดเอง เชี่ยใครยิงกูอยู่เนี่ย
ข้างใน
หมดแล้วมั้งหมดแล้วหมดแล้ว ก็ไปดูของก่อนข้างบน
เงียบไปแล้ว
เงียบแล้วน่าจะไม่มีอะไรแล้ว ข้างบนมีกล่องข้างบนมีกล่อง
เก็บของ
โอ้ยข้างในเหลือ8นัด
ทำไมได้แต่ปืนสั้น
ดีแล้ว เป็นกลเก็บไว้เจอบอส
Finn, get over here.
แล้วรถหยุด ทำไมไม่วิ่งต่อ
I need you to blow this fence. I'm on it, sir. Setting charges now.
เร็ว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 
ทำไมอ่ะ
หนีก่อนหนี
อ๋อ เปิด
ระเบิดระเบิดระเบิด
ดูคนกดใกล้
ไอ้ยา เดี๋ยว
ย่อ
ลงไปเลย
โดดโดด
Train car blocking the way. This route's a no-go.
อ๋อ
เจมส์ใช่มึงวะเนี่ย บอสปะ วะ
Blow the car and clear a path.
ต้องคุ้มกันมันใช่ไหมเนี่ย
เปิดรับ
Cover me till I get it set.
เยอะเยอะ
เดี๋ยวขอก่อน
อุ้ย
อะไรวะนั่นน่ะ
RPG อยู่ไหนวะ
ไหนไหนไหนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเห็นละ
นี่ไง
เดี๋ยวคุ้มกันให้อยู่ข้างบนให้ สไนจะหมดแล้วนี่ดิ เหลือหนึ่งนัดเอง โอ้ยเป็นลงไปบู๊อีกอ่ะ โอ้ยเหลือ9 นัดแต่กระช่างอ่ะ บู๊ดีที่สุด
มา เอาหมดเต็มเลย
Working as fast as I can here. Hang in there!
ดูหมด
หมดทุกอย่างเลยใช่ไหม
ฮะเหลือปืนสั้น
RPG
พอ
สองตัวเลย
มา มาข้างหลัง ที่แอบ มาใกล้ๆ RPG จอ
โอ้โห โอ้ มันยังแปลงร่างอีกนะ บูบูแม่งบูแม่งบูมันบูมันไม่มีปืนแล้ว RPG โอ้โหมึงถือมาอย่างน่ากลัวเลยสัตว์กระสุนหมดแล้ว บวกแม่ง
How much longer, Finn?
เอามาข้างบนด้วย
ขโมย RPG มันได้เลยเนี่ย
หลังหลัง บูแม่งดีกว่า
ไม่มีกระสุนแล้วเจมส์ คุณเหนื่อยนะเนี่ย
มีเหรียญด้วย
ไอสัตว์ RPG อยู่ไหนเนี่ย
โอ้เจ๊ มาเยอะเหรอ
อยู่ข้างบน RPG เยอะยังเลยวะ
เร็วแต่วันนี้
โอ้ยเยอะจริง ไอ้เหี้ยมึงวางระเบิดเลยเร็วสิ
เอ้ย
Ready to blow! Grab some cover!
จอหัวเลย
เจมส์หนีก่อนเร็วหนี เรามีโอกาสหนีให้หนีก่อนเอาไอ้เหี้ยไม่ได้จะขึ้น
ทำไม
อะไรวะเนี่ย ปูมเล็กน้อยถึงปานกลาง
เบนลอย
เย้
ไปเลย
โคตรแอคชั่นเลยพี่น้อง